สำหรับราคาอาหารนะครับตอนนี้ต้องจับตาดูแบ่งเป็นสองจำพวกครับพวกแรกครับเป็นประเภท สิบ ประเภทนะครับสิบ อาหารที่ทางกรมการค้าภายในเนี่ยได้มีการกำหนดราคาอาหารไว้ แล้วก็ตรึงไว้ไม่ให้เกินราคานี้ ส่วนสำหรับราคาอาหารประเภทอื่นครับกรมการค้าภายในก็บอกเช่นเดียวกันครับว่าต่อจากนี้ครับจะให้ส่งตัวเลขต้นทุนรวมจนถึงราคาของทุกร้าน มาที่ทางกรมการค้าภายใน และต่อจากนี้เป็นต้นไปครับหก เดือน ห้ามมีการปรับขึ้นราคาโดยเด็ดขาดครับ ทางรองอธิบดีกรมการค้าภายในสันติชัยสารถวันแพทย์ครับก็ออกมาพูดถึงนะครับว่าวันนี้ครับมีการประชุมร่วมกับห้างค้าปลีกสมัยใหม่ หรือว่า Modern Trade ครับพวก Tesco Lotus Big C รวมจนถึงห้างสรรพสินค้าครับอย่าง The Mall Central แล้วก็ Tops ด้วยนะครับว่าได้ขอให้ตรึงราคาอาหารที่จำหน่ายอยู่ในฟู้ดคอร์ท หก เดือน โดยให้ยืนราคาเดิมที่จำหน่ายอยู่ในขณะนี้ห้ามปรับขึ้น โดยกรมเนี่ยก็ได้ให้เหล่าบรรดาห้างเหล่านี้นะครับส่งรายละเอียดราคาที่จำหน่ายในแต่ละห้างมายังกรม เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูล จากนั้นจะจัดส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสำหรับอาหารปรุงสำเร็จที่ขอให้ตรึงราคานะครับถือว่าเป็นเมนูพิเศษที่นอกเหนือจากเมนูแนะนำสิบรายการ ที่กรมได้กำหนดราคาและแนะนำให้จำหน่าย โดยหากขณะนี้ขายราคาใดเช่น ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท หรือว่า เจ็ดสิบ บาทเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นเมนูพิเศษ ก็ให้ขอให้ขายที่ราคาที่ขายอยู่ตอนนี้ไปอีก หก เดือนครับ ห้ามปรับขึ้น ซึ่งทุกที่เนี่ยจะต้องส่งบัญชีรายการอาหาร แล้วก็ราคามาให้กรมทั้งหมด สำหรับราคาจำหน่ายแนะนำอาหารปรุงสำเร็จจำนวน สิบ รายการ ทางกรมก็ได้กำหนดใหม่ โดยได้ปรับขึ้นจากราคาแนะนำเมื่อ สอง ปีก่อน เพราะพบว่าต้นทุนวัตถุดิบต่างๆเนี่ยสูงขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ ไข่ไก่ผักและก็ก๊าซหุงต้ม รวมถึงยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่สูงขึ้น โดยราคาดังกล่าวครับ ได้มีการวิเคราะห์โดยใช้ต้นทุนที่แท้จริง และหาราคาที่เหมาะสมออกมา ซึ่งราคาที่จำหน่ายในห้างค้าปลีก และก็ห้างสรรพสินค้าจะแตกต่างกันประมาณ ห้า บาท ส่วนราคาทั่วไปนะครับ ร้านค้าทั่วไปจะถูกกว่าประมาณ ห้า บาทถึง สิบ บาทครับ ทั้งนี้ครับกรมนะครับก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็เช็คดูว่าถ้าเกิดว่าห้างไหนเนี่ยขายเกินราคาที่กำหนด ทั้งราคาอาหารปรุงสำเร็จที่ขอให้คงราคาเดิม หก เดือน และราคา สิบ เมนูแนะนำเนี่ยก็จะเชิญเลยครับว่าร้านนี้เนี่ยให้เข้ามาที่กรมการค้าภายในช่วยมาชี้แจงหน่อยว่าเอ๊ะข้อเท็จจริงเป็นอะไรทำไมต้องขายเกินราคา มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ถ้าเกิดตอนนั้นยังอธิบายเหตุผลไม่ได้ จะดำเนินการตามกฎหมาย โทษจำคุก เจ็ด ปี ปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยเขาบอกว่าคราวนี้ครับกรมทำจริง เพราะได้ขอความร่วมมือแล้ว และทุกฝ่ายก็รับปากแล้ว สำหรับโครงการฟู้ดคอร์ทธงฟ้าทางบิ๊กซีนะครับก็แจ้งว่ากำลังจะเปิดโครงการฟู้ดคอร์ทธงฟ้า วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน ที่ทุกสาขาของห้างทั่วประเทศ โดยจะลดราคาอาหารปรุงสำเร็จเป็นพิเศษ ซึ่ง Big C ครับก็ออกมายืนยันนะครับว่าราคาเนี่ยจะพิเศษจริงๆ เพื่อไม่ให้เสียชื่อธงฟ้า ส่วน Tesco Lotus ครับตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียด ก่อนที่จะแจ้งมายังกรมต่อไป นอกจากนี้ครับกรมก็ยังได้มีการส่งหนังสือเนี่ยแจ้งไปยังทางกระทรวงศึกษาธิการ ขอให้ช่วยสอดส่องดูแลราคาจำหน่ายอาหารในโรงเรียน ว่าราคาที่จำหน่ายอยู่เนี่ยตามโรงอาหารโรงเรียนต่างๆ เหมาะสมหรือเปล่า และมีการปรับขึ้นราคาจนกระทบกับเด็กนักเรียนจริงหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้คนร้องเรียนเรื่องนี้มาหลายรายทีเดียวครับ